เขตเลยนะฮะเป็นของชาติไทยพัฒนาทั้งหมดแต่ว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยเป็นระดับหนึ่งมากที่สุดแสนแปดหมื่นคะแนน ขณะนี้ยังเดินทางไปไม่ถึงนักข่าวรออยู่ จะมีการปราศัยบริเวณสนามหญ้าหน้าโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล และแน่นขนาดไหนวันเดียวสองจังหวัด วันนี้ก็เดินเดินทางเข้ามาที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้า
สุพรรณต่อด้วยกรุงเทพเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งคุณพิธา ประกาศว่า สิบสามกรกฎาคมวาระสำคัญที่จะกำหนดทิศทางที่กำลังจะมาถึงนั่นคือการโหวตนายก ภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ แม้ผลเลือกตั้งออกมาชัดเจนว่าก้าวไกลได้รับคะแนนมาอันดับหนึ่ง และเราเดินหน้าตั้งรัฐบาลจนได้พรรคร่วมแปดพรรค ที่ได้ฉันทามติจากประชาชนรวม ยี่สิบห้า ล้านเสียงหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง แต่เราเรายังคงรอการตัดสินใจของวุฒิสมาชิก แต่ผมเชื่อมั่นว่า
สมาชิกรัฐสภาทุกท่านจะฟังเสียงประชาชน เย็นวันอาทิตย์นี้ เก้า กรกฎาคม เชิญชวนทุกท่านมาเจอกันที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป พบปะทักทายกับผมและเพื่อนผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลแบบใกล้ชิด ส่งความหวังและกำลังใจให้กัน ยืนยันในเจตนารมณ์ของประชาชน ก่อนถึงวันโหวตนายกแล้วเจอกันครับ
นี่ก็แปลว่าวันนี้เซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ ขณะที่พรุ่งนี้สี่โมงเย็นสิบกรกฎาคม
เซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์
คุณพิธามีกำหนดไปขอบคุณประชาชนที่ปทุมธานี ปทุมธานีก้าวไกลชนะจากเจ็ดเขตชนะหกเขต และบัญชีรายชื่อมีคะแนนมาเป็นระดับหนึ่ง นี่วันจันทร์
ค่ะ
วันอังคาร
เดินทางไปขอบคุณชาวสมุทรปราการเป็นครั้งที่สองค่ะ หลังชนะเลือกตั้งยกจังหวัด แปดเขต
สมุทรปราการ
ก็นัดหมายรวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัด ห้าโมงเย็นค่ะ
ท่านผู้ชม จริงๆจะบอกว่าครั้งที่สองก็ไม่เชิง เพราะครั้งแรก เป็นการไปประชุมเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเรื่อง สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วใช้จังหวะนั้นออกมาหน้าสถานที่ที่ประชุมแล้วก็เปิดปราศัยบนรถแห่สั้นๆแต่ถ้าเป็นกิจกรรมใหญ่นี่อาจจะเป็นครั้งแรกพรุ่งนี้สมุทรปราการ ซึ่งที่นี่ก้าวไกลยกจังหวัดหมายถึงสส จะเห็นเลยนะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ไม่รู้วันพุธ จะประกาศออกมาหรือไม่ประการใดและขณะนี้ คุณพิธาอยู่สุพรรณบุรีเป็นภาพสดตอนนี้นะฮะ ภาพสดหรือเปล่า สดนะฮะ
สุพรรณบุรี ประชาชนประชาชนให้การต้อนรับอย่างล้นหลาม
เดี๋ยวเอาภาพสดขึ้นไปจอจอเพราะผมจะบอกว่าเมื่อวาน
นี่ที่สุพรรณนะคะ
คุณพิธาแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลก็ถูกถาม ในประเด็น ก่อนจะโหวตเนี่ยเหมือนมาปลุกมวลชน เพื่อกดดันสวหรือไม่ประการใด
ไม่ได้ปลุกมวลชนนะคะ
คุณพิธาก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีจุดประสงค์จะปลุกระดมมวลชนอันนี้พูดเมื่อวานมากดดันสวให้โหวตเลือกตนเป็นนายกตามที่มีคนตั้งข้อสังเกต อย่างเมื่อวานก็ไปขอบคุณคนโคราช ตามคำเรียกร้อง คือสสโคราชก็บอกว่าหัวหน้าเมื่อไหร่จะมา แล้วมาก็ไม่เฉพาะพบปะประชาชนแต่มาพบเอกชนด้วย หมายถึงภาคธุรกิจเอกชน จะได้ช่วยกันขับเคลื่อนการแก้ปัญหา
โคราช
คุณพิธาบอก ข้อกระหาว่าเดินสายปลุกระดมมวลชน พรรคก้าวไกลคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกมันก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ทุกเรื่องนั่นแหละ
ปลุกระดมแต่อย่างใดครับก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่ แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่ได้ลงไปขอบคุณพี่น้องประชาชนแต่บางพื้นที่ยังไม่ได้มาอย่างที่นครราชสีมาเป็นต้นนะครับเขาก็เรียกร้องมา วันที่มีการเลือกประธานสภาสสโคราชสามคนสามเขตก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโคราชสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลงพื้นที่
แต่ตารางที่เห็นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการปลุกระดมมวลชนค่ะ
ครับครับก็คงโดนวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่องแหละครับก็คงไม่ถือเป็นเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ตั้งใจทำงานของเรา
นี่ครับ ขณะเดียวกันผู้ประกอบการเอกชนของโคราชไม่ว่าจะเป็นหอการค้าจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัดภาคประชาสังคม เจ้าตัวก็พูดถึงประเด็นเรื่องที่ต้องมาทำงานเรื่องอะไรอย่างไร ในประเด็นนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็บอกว่าคันไม้คันมือแล้ว อยากจะแก้ปัญหา และยังมีการพูดถึงประเด็นที่ทวิตหาเทเลอร์สวิฟต์ พูดถึงศักยภาพของประเทศไทยแล้วบอกโคราชไม่ไกลจากกรุงเทพ มีเขาใหญ่ ลักษณะน่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นศูนย์กลาง จัด คอนเสิร์ตหรือจัดมหกรรมขนาดใหญ่ขึ้นมาถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยพร้อมจะผลักดันยังไง
ไปโคราชผมก็ตอบเขาว่าถ้าไปโคราชจะพลาดได้ยังไงนะครับ ก็เลยบอกว่านครราชสีมาพิธามาแน่พวกเราก็รู้สึกคันไม้คันมือนะครับอยากจะเข้า ไป บริหารราชการแผ่นดินแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญที่มันกำลังรอพวกเราอยู่ที่ผมตัดสินใจที่จะทวีตหา Taylor Swift เมื่อทราบนะครับว่าตั๋ว ใบหนึ่งเนี่ยหมื่นห้าแล้วคนไทยจำนวนมากที่เตรียมที่จะบินไปซื้อตั๋วที่สิงคโปร์ก็คิดว่าศักยภาพอย่างนั้นก็เหมาะกับศิลปินในประเทศไทยรวมถึง venue ในการจัดคอนเสิร์ตให้มันเป็นคอนเสิร์ตประจำทุกปีเหมือนอย่างที่ Fuji Rock Festival หรือว่าที่ Coachella Taylor Swift Economics ก็คือการที่มี Soft Power บวกกับ Hard Infrastructure ที่เดินทางแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงจากกรุงเทพก็ถึงแล้วเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจถ้าเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะผลักดันโดยที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคนโคราชผลประโยชน์ของคนไทยแล้วก็ผลประโยชน์ของ มิตรประเทศหลายๆต่างนานาและประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ผู้ชม ก่อนที่จะเนี่ยหรือจะไปที่ยะโมไปกราบยะโมไปลอดซุ้ม คุณพิธาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นกรณีเสียงสวที่จะโหวตกัน วันที่ สิบสาม พฤหัสนี้ กรณีครั้งแรกไม่ผ่านจะทำยังไง แต่คุณพิธาก็ยืนยันนะว่าค่อนข้างมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ คุยเห็นสวหลายคนให้สัมภาษณ์ บางคนมีจดหมายเปิดผนึกซึ่งเมื่อวานนี้เรานำเสนอไป เงื่อนไขหนึ่งหนึ่งสองของสวก็เริ่มจะอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ฟังคำชี้แจง คุณพิธาบอก มาตราหนึ่งหนึ่งสองสัญญาไว้ยังไงก็ต้องทำแต่ต้องอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร ส่วนจะโหวตกี่ครั้งอย่างไร ก็ยึดตามพรรคร่วมแปดพรรค ยึดมติของประชาชน สุดท้ายก็บอกกันทำนองว่า ถ้าประชาชนไม่ถอยผมก็ไม่ถอยนะ
ก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการพูดคุยกันได้เห็นวุฒิสภาหลายท่านได้ให้สัมภาษณ์ในสื่อหรือที่ส่งจดหมายเปิดผนึกก็เป็นเหตุผลที่ที่เป็นโอกาสในการคืนความปกติให้กับการเมืองไทยนะครับเป็นวาระสำคัญของประเทศที่จะบอกว่าเราจะไปในทิศทางไหน
การลดเพดานเรื่องหนึ่งหนึ่งสองตามที่สวแนะนำเพื่อที่จะผลักดันได้รับเสียงสนับสนุนในการโหวตเลือกนายก
ผม ครับผมคิดว่าเป็นเงื่อนไขที่อ่อนลงเรื่อยๆเมื่อได้รับฟัง คำชี้แจงวุฒิสภาหลายๆท่านก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่อิงพรรคการเมืองหรือนโยบายพรรคการเมืองแต่มันเป็นเรื่องของหลักการที่ที่จะทำให้ระบบกลับมาเป็นปกติได้และที่เหลือก็เป็นเรื่องที่จะต้องใช้สภาที่เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางความคิดแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถผูกขาดนโยบายหรือผูกขาดความคิดได้ใช่ไหมครับมันก็ห้าร้อยเสียงมันก็ต้องมีกรรมาธิการหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้สภาทำงาน ท่านก็เบาใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าการที่จะอนุรักษ์ในการที่จะรักษาเนี่ย คือการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ให้ให้เกิดการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะท่านก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น
ยืนยันจะเดินหน้า
สัญญากับประชาชนไว้ยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นครับ
คุณพิธาคิดว่าจะให้
ไอ้ตรงนี้นี่ก็ต้องต้องยึดความคิดของพรรคร่วมแปดพรรคนะครับ
คุณพิธาก็คิดว่าตัวเองควรได้รับโอกาสถ้าไม่ผ่านครั้งแรก
ก็คือตามกระบวนการที่มันควรจะเป็นนะครับตามรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่ามีกี่ครั้งผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันจะต้องมากน้อยหรือตัวเลขมันควรที่จะเป็นที่ไหนแต่แต่ถ้าในมุมมองของผมก็คือว่าเราต้องยึดมติประชาชนเป็นหลักนะครับถ้าประชาชนไม่ถอยผมก็ไม่ถอยครับ
ยึดมติประชาชนเป็นหลัก